ตามกันได้นะครับ ดาวรุ่งมือใหม่มิชลิน 110 ซีซี ณ บัดนี้ครับ ติดมือใหม่นะครับในรุ่น 110 ซีซีครับ นักแข่งเก่งๆก็มีอย่างสมควรกลีบบัวครับซึ่งครั้งที่แล้วก็ ชนะเลิศมานะครับได้เป็นแชมป์นะครับหมายเลข 40 ครับ 89 เอกชัยผลคิมหันครับ 41 ชัยชาญมนัสจัญญาพงศ์19 อาคมอ่อนละมูลนะครับแล้วก็หมายเลข 3 ครับสุประชัยเปรมชื่น ก็รุ่นมือใหม่นี่ก็เหมือนกับว่าเป็น บันไดขั้นแรกนะครับของเหล่านักบิดทั้งหลายนะครับที่กำลังจะไต่เต้าขึ้นมาผู้ที่ชอบความเร็ว ก็ขอเชิญชวนให้มาแข่งกันในสนามครับในรุ่นมือใหม่ ต้องอบรมก่อนเปล่าครับคุณอำนาจครับถึงจะมีสิทธิ์แข่งมือใหม่
ครับแต่รุ่นนี้นะฮะที่จะไต่เต้ามาจาก One Make Race นะฮะซึ่งทางบริษัท AP Honda ได้จัดเป็นคอร์ส Honda Racing School และแข่งรุ่นมือใหม่รุ่นนี้ทั้งชุดนะฮะจะผ่านการอบรมก่อนครับ
ครับแล้วก็มาแข่งกันนะครับ ในรุ่นมือใหม่ซึ่งมิชลินให้การสนับสนุนอยู่นะครับปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็สร้างนักแข่งขึ้นมา ฝีมือดีๆกันขึ้นเยอะนะครับ ในปีที่2นี่ ก็ยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับสมควรกลีบบัวครับ แล้วก็อาคมอ่อนละมูล คุณอำนาจดูแล้วนี่พวกมือใหม่นี่เขายังมีจุดอ่อนกันตรงไหนบ้างครับที่ดูทีไรก็เห็นว่ามันเป็นจุดอ่อนทุกทีครับ
คือในเรื่องของประสบการณ์นะฮะประสบการณ์คือชั่วโมงบินนะครับเพราะว่าชั่วโมงบินเด็กใหม่นี่ยังผ่านอย่างอาคมเนี่ยเพิ่งมีชั่วโมงบินเป็นแชมป์ One Make Race มานะครับก็ต้องไล่หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆถึงจะเก่งครับ
แล้วเราดูยังไงครับว่าเขายังไม่ดีคือช่วงเข้าโค้งหรือว่ายังไงครับ มันผิดกับพวกมีประสบการณ์ตรงไหนครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับรถด้วยนะครับพี่เพราะว่ารถนี่รุ่นมือใหม่กติกาจะบังคับเยอะในเรื่องของยางและเรื่องของส่วน การช่วงรถนะฮะยิ่งแบบกติกาบังคับอยู่
แต่การเทคนิคในการเข้าโค้งอะไรทิ้งโค้งอะไรเขาก็ทำกันได้ดี นี่ดูนะครับแต่ละคนนี่แม่ก็มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ครับ ยังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับนี่เป็นช่วงทางตรงนะครับดูนะครับเบียดกันเข้าไปแล้วก็เอียงลงมาครับ ตีเข้ามาแล้วครับยังสูสีกันอยู่นะครับ นี่แข่งขันกันทั้งหมด8รอบครับ อาคมนะครับยังบี้อยู่กับสมควรนะครับอาคมนั้นหมายเลข19ครับสมควรกลีบบัวก็หมายเลข40 ดูครับบี้กันไปอย่างสูสีทีเดียวอ้าวสะบัดไปแล้วครับโอ้ยอาคมรอบสุดท้ายครับอาคมไปล้มนะครับ มาสมควรกลีบบัวก็เลยเข้าที่หนึ่งไปแล้วครับ โอ้โหเสียท่าจริงๆครับ สำหรับอาคมอ่อนละมูลนะครับในรุ่นมิชลินดาวรุ่งมือใหม่ โอ้เสียสมาธินิดเดียวครับ ก่อนจะเข้าเส้นชัยนะครับก็ล้มลงไปเลยครับ ไม่ติดนะครับที่1ถึงที่5รู้สึกจะ ตั้งรถเข้ามาเข้าเป็นที่8ที่9ครับอาคมเซงเลยดูภาพช้ากันอีกทีครับแต่รุ่นมิชลินดาวรุ่งมือใหม่นะครับแชมป์ก็ได้แก่สมควรกลีบบัวนะครับโอ้โหอาคมไม่งั้นต้องติดนะครับที่2หรือว่าที่3เนี่ยมา แต่เนี่ยครับชุดแข่งดีนะครับมีหมวกกันน็อกเซฟก็ไม่เป็นไรครับที่หนึ่งได้แก่สมควรกลีบบัวครับ คว้าแชมป์ใน รุ่นมิชลินดาวรุ่งมือใหม่ไปครองนะครับ
ที่หนึ่งช่วยเอา IRC ออกด้วยนะคะ
คุณวรพันธ์พันแมครับจากมิชลินก็เป็น ผู้มอบรางวัลให้